เวลาอยู่ป่าก็อาศัยน้ำจากธรรมชาติอย่างนี้แหละครับ อยู่ที่สูงๆหน่อยน้ำลำบาก หน้าแล้งเนี่ยฝนไม่มีเลย ตัดเลยนะครับ น้ำค่อยหยดลงมา จับเลยแล้วก็มัดนะครับเถาวัลย์นี่แหละมัดไว้ เถาวัลย์พัน แน่นๆหน่อย เขาก็จะหยดลงเรื่อยๆนะครับผมอาจจะใช้เวลาหน่อย เถาวัลย์ที่ตัดไว้นะครับผม เขาจะซึมมาเรื่อยๆ ยิ่งช่วงเวลาที่อากาศเย็นหรือเป็นกลางคืนนะครับเขาจะไหลดีมากเลย ผสมเล็กผสมน้อย พวกผมใช้วิธีนี้เป็นประจำเวลาอยู่บนเขา ทุกหยดมีค่านะครับ เราเก็บเสร็จแล้วก็เอามาใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บต่ออีก จะมีตะกอนเปลือกไม้อะไรหน่อยนะครับไม่เป็นไร ดื่มเลยนะครับ โอ้สดชื่นมากครับ นี่ก็พอดับกระหายได้ นี่แหละวิธีอยู่ป่าเวลาไม่มีน้ำดื่มช่วงหน้าแล้งอ่ะ ต้องอาศัยประสบการณ์ล้วนๆประสบการณ์ไม่พอนะครับความชำนาญด้วย สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ป่าเหมือนเคยนะครับผม ช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าแล้งนะครับผมเข้าสู่ฤดูร้อน อากาศร้อนมากๆเลย ช่วงนี้นี่ ร่างกายต้องการน้ำมากเลยนะครับ เพราะว่าน้ำสำคัญมากเลยอยู่ในป่าเนี่ย ยิ่งอยู่บนเขานี่ น้ำหายากนะครับ จะหาน้ำกินได้ก็ต้อง ใกล้แหล่งลำธารนะครับผม บางทีเราอยู่ไกลลำธารเกินไป น้ำก็จะหายากนะครับ วันนี้ก็จะพามาหาน้ำกัน หาน้ำจากธรรมชาตินะครับวิธีหาน้ำ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีหาน้ำ ในป่านะครับ ถ้าเราไม่มีลำธารหรือแหล่งน้ำหรือว่าฝนไม่ตกหลายวัน เราก็มีวิธีหานะครับ วิธีที่เรา ใช้บ่อยนะครับ เวลาอยู่บนเขาสูงเนี่ย ก็จะเป็นการ หาน้ำจากเถาวัลย์นะครับ เถาวัลย์ก็จะมีเยอะในป่าเราก็ต้องเลือกเป็นนะครับผม ไปดูเถาวัลย์ก่อน จะมีเครือหลายชนิดนะครับเครือน้ำเครือปดเครืออะไรแต่ที่นี่อ่ะพวกผมอ่ะจะนิยม หาน้ำจากเครือปดนะครับ จะมีตามป่า เราก็เดินหานะครับผมก็ เดินหาเถาวัลย์นะครับ เพื่อจะหาน้ำกัน ส่วนมากป่าที่นี่ก็ เครือที่เรามีเห็นก็จะเป็นเครือปดนะครับ เยอะ เห็นบ่อย ต้องดูเป็นนะครับ เครือบางเครือก็ น้ำจะกินไม่ค่อยดีนะครับ จะฝาดจะขมหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นเครือปดเนี่ย น้ำจะไม่ฝาดนะครับ อ๋อนี่ผมเจอเครือหนึ่งแล้วนะครับ ให้ดู น้ำหวายเยอะจน น้ำหวายเยอะมาก นี่เห็นไหมครับ อีกเครือหนึ่ง นี่แหละเดี๋ยวผมจะลองตัดดูนะครับ ผมตัดเขาเนี่ยเขาจะขึ้นใหม่ เขาจะแตกยอดใหม่ เวลาอยู่ป่าก็อาศัยน้ำจากธรรมชาติอย่างนี้แหละครับ อยู่ที่สูงๆหน่อย น้ำลำบาก หน้าแล้งเนี่ยฝนไม่มีเลย ลองดูเครือหนึ่ง ตัดเลยนะครับ น้ำค่อยหยดลงมา เริ่มซึมลงแล้ว ผมก็จะใช้ถุงแหละ มัดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บน้ำเอา เขาจะให้เขาไหลดีนะครับ ต้องช่วงอากาศเย็นๆนะครับ เขาจะไหลดีมากเลย แต่ช่วงร้อนหน่อยเขายังไม่คายน้ำ อากาศร้อนหน่อยเขาจะยังไม่คายน้ำนะครับผม ต้องรอให้อากาศเย็นๆหน่อย นี่แหละ ใช้ถุงนี่แหละห่อไว้ จำเป็นนะครับ ถุงพลาสติกเราอยู่ในป่าเนี่ย จะใส่ไว้ก่อน ใช้เถาวัลย์ก็ได้ครับผมเถาวัลย์ที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยแหละ มีเยอะ นี่เถาวัลย์ ใช้เถาวัลย์นะครับผม <laughs> มือไม่วางก็ใช้อาวุธที่เรามีอยู่แหละ ใช้ฟันนี่แหละครับกัด นี่อยู่ในป่านี่ ร่างกายเรานี่สำคัญนะครับผม บางทีมือไม่ว่างก็ใช้ฟันนี่แหละกัด เพื่อนๆ หลายคนเคยไหมครับผม ฟันเรานี่สำคัญนะครับ มีประโยชน์มากเลย ผมจะใช้กัดให้ดู จับเลยแล้วก็มัดนะครับเถาวัลย์นี่แหละมัดไว้ เถาวัลย์พัน แน่นๆหน่อย จะหลุด เวลาน้ำเต็มเขาจะลื่นนะครับลองมัดแน่นๆหน่อยพันได้หลายรอบ นะ แล้วค่อยมาเก็บน้ำกัน เดี๋ยวเขาจะค่อยหยดลงเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละเขาจะค่อยหยดลงเรื่อยๆนะครับผม เขาจะค่อยหยดลงเรื่อยๆ อาจจะได้น้ำไม่เยอะนะแต่ว่า เขาไหลเรื่อยๆ ได้ต้นละนิดละนิดนะครับ แต่เขาจะไหลตลอด อยู่ป่าแบบยังไงก็สามารถมีน้ำได้ดื่มตลอดนะครับ พวกผมก็หากินเป็นประจำ ไปครับ ไปหาต้นใหม่กัน จะทำไว้ก่อน ครับนี่ผมก็มาเจอแล้วครับ มาเจอแล้วนี่ไงเครือปด เครือชนิดนี้ มีตามป่าทั่วไปนะครับมีเยอะ เราสามารถหาน้ำจากเขาได้นะครับโดยการเอามีดตัด เราจะใช้มีดตัดนะครับตัดให้ขาดเลยแล้วก็ น้ำก็จะหยดลงมานะครับ เขาจะไหล ไม่แรงนะครับแต่เขาจะค่อยหยดเรื่อยๆเราก็จะใช้ถุงหรือใช้อะไรก็ได้นะครับที่ว่า ในตัวเรามา ผูกไว้แล้วค่อยมาเก็บเอานะครับ ลองตัดดู เครือชนิดนี้นี่เขา มีเยอะนะครับผม เวลาเราตัดเขาก็แตกใหม่นะครับ ยิ่งป่าดิบชื้นนี่เขาจะเป็นยังไงอะเครือนี้เขาจะ โตไวนะครับแป๊บเดียว อันนี้เราตัดนะครับเดี๋ยวเขาก็ขึ้นใหม่นะครับผม เขาจะแตกยอดใหม่ ผมจะตัดเลยนะครับ ตัดเลย ปล่อยสักพักครับเดี๋ยวเขาค่อยๆหยดนะครับผม นี่คืออีกเครือนะครับผม ผมจะตัดไว้ เพื่อรองน้ำนะครับผม มีสองเครือเครือเล็กกับเครือใหญ่นะครับผมจะตัดแต่เครือใหญ่ เครือเล็กเอาไว้ นี่นะ นี่นะครับผมเขาค่อยๆหยดแล้วนะครับน้ำ เถาขนาดนี้ เขาจะหยดเรื่อยๆนะครับ ดูจะให้ดู นี่น้ำก็จะหยดนะครับผมจะให้ดู เห็นไหมครับนี่คือน้ำนะครับผม มือผมอาจจะดำหน่อย ค่อยหยดลงมา เราก็จะเอาถุงนะครับรองไว้ เขาจะหยดลงเรื่อยๆนะครับผมยิ่งอากาศเย็นเขาจะยิ่งหยดดีนะครับ เราค่อยมาเก็บเอาเรื่อยๆ ใช้เถาวัลย์นี่แหละ ที่มีอยู่รอบๆนี่ได้แล้วเถาวัลย์เห็น เถาวัลย์เล็กนะ ผมจะใช้ฟันนี่แหละกัดไม่ต้องใช้มีด เห็นไหมครับ ฟันเราเนี่ยมีประโยชน์นะเวลาอยู่ในป่าเนี่ย ก็มัดไว้เลยเริ่มหยดแล้ว ถุงสะอาดนะครับ เอาปาก ถุง ห่อไว้ให้รอบนะ นี่ห่อไว้ ถุงสวมไปแล้วก็พันใช้เถาวัลย์นี่แหละรอบตัวเราพันนะครับ นี่นะครับดู แล้วก็ มัด เขาอาจจะไม่หยด แรงเหมือนเครือน้ำนะครับแต่ว่า เครือตัวนี้เขายังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ถ้าเครือใหญ่เขาจะหยดเยอะ เขาก็จะหยดตามขนาดเขา แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะหยดลงเรื่อยๆนะครับผมอาจจะใช้เวลาหน่อย พวกผมก็อยู่บริเวณนี้แหละ อาจจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็พอกินนะบรรเทาได้ นี่ ไหลประมาณนี้ ทำไว้3ที่ ก็พอได้อิ่มครับ หน้าแล้งอย่างนี้แหละวิธีหาน้ำ ต้องมีความชำนาญจริงๆนะครับผม อันนี้ที่เราตัดไปเนี่ย เขาก็จะแตกใหม่นะครับเนี่ยรากข้างล่างเขายังอยู่เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นใหม่นะครับ ไปครับผมเดี๋ยวก็มาเก็บน้ำ ปล่อยไว้ก่อน เป็นกิ้งก่าธรรมชาตินะครับผม น่ารักมากเลย เห็นไหม เป็นไงเจ้ากิ้งก่า บ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของธรรมชาตินะครับที่นี่ นี่ ทักทายผมด้วยเป็นไงสบายดีไหม เขาบอกสบายดีครับ เขารู้เหมือนกันนะครับว่าเราไม่ทำอะไรเขา สัตว์ป่าก็มีจิตสัมผัสพิเศษเหมือนกันนะครับ กับพวกผมเนี่ยผมสังเกตหลายรอบแล้ว พวกผมสังเกตทุกครั้งนะครับเวลาเดินใกล้สัตว์ป่าเนี่ย เขาจะไม่ค่อยหนีนะครับเหมือนเขารู้ว่าเราไม่ทำอะไรเขาเลย แต่ถ้าเขาเจองูเจออะไรเนี่ยเขาจะรีบไปเลยนะครับผม นั่นหมายถึงชีวิตเขานะครับ หลังจากที่ตัดเถาวัลย์ไว้นะครับผมหาน้ำจากธรรมชาติ ก็รอสักพักหนึ่งครับหลายชั่วโมงอยู่ ผมก็จะกลับมาดูว่าน้ำ ที่ตัดไว้น่ะ จะออกเยอะขนาดไหนเราไปดูกันนะครับ ไปดูกันไปเลยครับผม ไปดูกันครับ นี่เจอแล้ว โอ้ นี่ครับผม นี่ ไหลแล้วครับได้แล้ว หลายชั่วโมงเหมือนกันนะครับผมกว่าจะได้เนี่ย ก่อนเขาจะหยดให้เขาจะซึมหมดเรื่อยๆนะครับ พอได้กินครับ เถาวัลย์ที่ตัดไว้นะครับผม เครือปอด ที่ตัดไว้แล้วเขาจะ ไหลออกมานะครับ เขาจะซึมมาเรื่อยๆ ยิ่งช่วงเวลาที่อากาศเย็นหรือเป็นกลางคืนนะครับเขาจะไหลดีมากเลย นี่แหละอันนี้ก็พอได้นะครับผมเนี่ยเห็นไหม น้ำในป่านี้หายากช่วงหน้าแล้งเพราะว่าอยู่บนเขานะครับ นี่ได้แล้วน้ำทุกหยดมีค่านะครับอยู่บนเขานี่ เพราะว่าฝนก็ไม่ตก นี่ ผมจะตรอกขวดไว้ ตรอกไว้นะครับ ผสมเล็กผสมน้อย พวกผมใช้วิธีนี้เป็นประจำเวลาอยู่บนเขา ได้อยู่ ปิดฝาไว้ก่อน เสร็จแล้วก็ เราทำการมัดไว้เหมือนเดิมนะครับผม แล้วค่อยมาเก็บเอาอีก รอช่วง อากาศเย็นๆก็จะไหลดี แล้วก็มัดไว้เหมือนเดิมนะครับ แน่นหน่อยเดี๋ยวเขาเผื่อน้ำออกเยอะเขาจะหลุดนะ เดี๋ยวมัดไว้ ครับเขาก็จะซึมหมดเรื่อยๆนะครับนี่ ซึมลงมาแต่ต้องใช้เวลาหน่อย กับนี้ก็ถือว่าได้เยอะนะครับถ้าเถาวัลย์ ถ้าเครือใหญ่กว่านี้ก็จะได้เยอะกว่านี้นะครับ ตามขนาดของเขา ไปดูเครือต่อไป เห็นไหมครับ นี่ ผมจะแกะออกก่อน นี่นะครับ เห็นไหม อาจจะมีตะกอนเปลือกไม้ติดอยู่หน่อยนะครับ ไม่เป็นไร ตะกอนจากธรรมชาติ กรอกใส่ขวดไว้นะครับ ได้มาเยอะผสมกันไป บางคนคิดว่าทำไมน้ำน้อยจัง นี่แหละครับ ยังดีกว่าที่เราไม่ได้น้ำเลยนะครับ ถ้าอยากได้น้ำเยอะก็ต้องลงไปที่ลำธารข้างล่างนะครับ ซึ่งก็อยู่ไกล วิธีเอาตัวรอดไปก่อนก็อย่างนี้แหละครับ เสร็จแล้วผมก็จะมัดไว้เหมือนเดิมนะครับผม เอาถุงมัดไว้ เดี๋ยวเขาก็จะไหลออกเองอีก ต้องมีความพยายามและความอดทนนะครับ อยู่ในป่าเนี่ย หน้าแล้งเนี่ย น้ำนี่ต้องหาเป็นกันทุกคนนะครับ พวกผมอยู่ที่นี่ก็ชินแล้ว ทำกันบ่อย เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ที่เราใช้เป็นประจำ อาจจะดื่มไม่อิ่ม แต่เราก็แก้บรรเทาแก้กระหายได้นะครับ มัดไว้ นี่แหละ เดี๋ยวเขาก็ค่อยๆไหลลงมาเรื่อยๆ ไปครับ ไปดูเครือต่อไป ดูเครือสุดท้ายนะครับ ที่เรารองไว้ นี่ เจอแล้ว กว่าจะได้น้ำกินก็ทุลักทุเลหน่อย อยู่ป่าก็ต้องอาศัยประสบการณ์และความชำนาญนะครับ เป็นสิ่งสำคัญเลย นี่ก็พอได้นะครับ เห็นไหม อุปกรณ์จำเป็นในป่าของเรานะครับ ต้องเตรียมให้พร้อมเวลาเข้าป่า เหมือนถุงพลาสติกที่ผมติดตัวมาช่วงหน้าแล้งสำคัญนะครับเนี่ย ดีมากเลย เอามาไว้รองน้ำเถาวัลย์กินนี่แหละ ติดตัวเป็นประจำ นี่เห็นไหมครับ เครือนี้ก็จะได้เยอะหน่อย เครือเขาใหญ่ เห็นไหม น้ำใสเลยครับผม เป็นน้ำ ที่กรองจาก ต้นไม้นะครับ จากเครือไม้ น้ำสะอาดนะครับนี่ ทุกหยดมีค่านะครับ เราเก็บเสร็จแล้วก็เอามาใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บต่ออีก นี่ครับ มัดไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวเขาจะคายน้ำออกมาเองเขาจะปล่อยมาเรื่อยๆ เราก็มาตามเก็บเอานะครับ วันนี้ก็ทำไว้3 เครือนะครับก็ได้แค่นี้ ก็ถือว่าพอกินนะครับเนี่ยถ้ากินคนเดียว นี่แหละครับวิธีหาน้ำง่ายๆจากป่า อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ก็พอได้ ได้น้ำมาแล้วดับกระหายได้เลยนะครับผมจะกินให้ดู จะมีตะกอนเปลือกไม้อะไรหน่อยนะครับไม่เป็นไร น้ำใสๆจากต้นไม้ จากเครือไม้ธรรมชาติ ดื่มเลยนะครับ โอ้สดชื่นมากครับ นี่ก็พอดับกระหายได้ ครับ นี่แหละวิธีอยู่ป่าเวลาไม่มีน้ำดื่มช่วงหน้าแล้งอ่ะ ต้องอาศัยประสบการณ์ล้วนๆประสบการณ์ไม่พอนะครับความชำนาญด้วย อุปกรณ์อะไรก็ต้องพร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีดหรือถุงพลาสติกอะไรก็ต้องเตรียมมานะครับ นี่ผมก็ไม่เคยขาดนะของพวกผมใช้นี่ติดตัวประจำครับผมของจำเป็นทั้งนั้นเลยอยู่ในป่าเนี่ย วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ